ใครที่ไปซื้อ iPad มาแล้ว เกิดคำถามว่าคุณพี่ขาหนูควรลงทุนซื้อ Magic Keyboard อันละหมื่นดีไหมคะคุณพี่ หรือซื้อเป็นคีย์บอร์ดทั่วไปก็พออันนึงประมาณแบบ1,000อะไรอย่างเงี้ย แบบไหนคุ้มกว่ากัน อันไหนคือการตัดสินใจที่ถูกต้อง วันนี้แกมาแชร์ความเห็นส่วนตัวให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกวางสาวพาวรีวิวนะคะ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด Subscribe ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ช่อง CHITCHON Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ กลับมาค่ะทุกคนต้องบอกว่าวันนี้นะคะแก๊ปก็จะมารีวิวให้ฟังกันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งหลายคนที่ตามช่องแก๊ปจะรู้เลยว่าเรามีการรีวิว iPad หลายรุ่นมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Benefit ข้อดีข้อเสียต่างๆ ก็ไปสามารถกดย้อนดูได้ แต่หลายคนที่เลือกซื้อกันมาแล้ว ก็ต้องเกิดคำถามว่าคุณพี่ตอนนี้ตั้งใจซื้อ iPad มาทำงานค่ะ แล้วก็กำลังลังเลว่าควรลงทุนซื้อ Magic Keyboard มาใช้คู่กับ iPad ดีไหม บังเอิญว่าเดินไปที่หน้าช็อปอะ Magic Keyboard ค่อนข้างมีราคาเลย อยู่ที่ราคาประมาณ 9,000 กว่าถึง 10,000 นิดๆ เอาเป็นว่าตีว่าคีย์บอร์ดอันนี้ราคาประมาณ 10,000 แล้วกันนะคะ หลายคนก็คิดหนักเหมือนกันว่าซื้อ Magic Keyboard เนี่ยเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่าอย่างไร วันนี้แก๊ปจะมาแชร์ทั้งข้อดี ข้อเสียและหลักในการตัดสินใจนะคะ จากประสบการณ์การใช้ส่วนตัวของแก๊ปให้ฟัง หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยค่ะ เรามาเริ่มที่ข้อดีกันก่อนเลยนะคะสำหรับคนที่ตัดสินใจจะลงทุนไปกับ Magic Keyboard นะคะ อันแรกเลยที่ฉันต้องบอกเธอใครที่ซื้อ Magic Keyboard มาจะรู้ดีเลยว่ามันเสถียรมากๆเธอ จากประสบการณ์ส่วนตัวของฉันน่ะ ฉันเองก็ใช้พวกคีย์บอร์ดที่เป็นแบบซื้อ Third Party มาแล้วต่อบลูทูธอะไรอย่างเงี้ย ปัญหาที่มักเจอนะคะ ไม่ได้เป็นกับทุกยี่ห้อ แต่ส่วนใหญ่มักจะเจอคล้ายๆกันก็คือ เวลาใช้จ่ายไปเยอะๆ พิมพ์งานเยอะๆ มันจะมีบางทีที่มันแบบหน่วงบ้าง อยู่ดีๆการเชื่อมต่อก็ขาดหายไป นานๆจะเป็นทีหนึ่งนะคะ แต่ก็เจอบ้าง ความเสถียรของการลงทุนซื้อ Magic Keyboard เป็นอะไรที่เป็นจุดเด่นที่สุดอันหนึ่งเลยนะคะ ก็คือมันเสถียรมากด้วยความที่ตัว Magic Keyboard อะเธอ มันต่อกับเครื่องด้วยตัวแถบด้านหลังตรงนี้มันไม่ได้ไร้สาย ก็คือเวลาคุณประกอบเข้าไปกับตัว Magic Keyboard อะ มันจะเชื่อมต่อกันเลย ดังนั้นเรื่องความเสถียรความไวแกบอกเลยว่า Magic Keyboard ไม่ผิดหวังแน่นอน ข้อดีที่ 2 เลยนะคะ คือฟังก์ชัน Mouse Trackpad ของเขาหล่อนอันนี้คือใช้ดีมากๆ ไร้รอยต่อไวนะคะ เพราะมันเป็นการเชื่อมต่อกับเครื่องโดยตรงไม่ได้ผ่านสัญญาณ ซึ่งเวลาการใช้ Trackpad ผ่าน Magic Keyboard อะเธอ มันจะมีฟังก์ชันที่แบบซูมเข้าซูมออกนะคะ หรือว่า scroll เลื่อนคอนเทนต์ต่างๆ คือมันทำงานได้ลื่นไหลมากๆ ยิ่งถ้าใช้ในการตัดต่อ Magic Keyboard เป็นอะไรที่ดีมากๆ เวลาเลื่อนคลิปอะไรต่างๆ เนี่ย มันทำงานได้ค่อนข้างดี 3 เลยนะคะ ตัวแป้นของตัว Magic Keyboard อะเธอ เขาจะมีพวกปุ่มลัดมาให้ อย่างรุ่นที่ฉันใช้อะเป็น Magic Keyboard ที่ใช้ร่วมกับ iPadAir M3 เธอด้านบนอ่ะมันจะมีปุ่มลัดมาให้เยอะพอสมควรเลย ซึ่งเธอสามารถใช้ฟังก์ชันปุ่มลัดของเขาได้ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มลดแสงหน้าจอนะคะ กด search นะคะ เปิดไมค์ปิดไมค์นะคะ หรือว่าโหมดห้ามรบกวนนะคะ Play Pause อะไรต่างๆ มีมาให้หมดเลย ซึ่งค่อนข้างจะใช้งานสะดวก ใครที่ตั้งใจซื้อ iPad มาแล้วใช้งานเอกสารเป็นส่วนใหญ่ เธอฉันจะบอกว่าการใช้พวก Magic Keyboard กับการลงทุน Magic Keyboard อะหนึ่งเลยการใช้งานลื่นไหล เสถียรใช้ฟังก์ชันของ iPad ได้ครบ แล้วต้องบอกว่าประสบการณ์ในการพิมพ์ของ Magic Keyboard อะเธอมันดีมากๆ ถ้าไปเทียบกับคีย์บอร์ดต่อนอกแบบนี้ฉันบอกเลยว่าประสบการณ์ในการพิมพ์ของ Magic Keyboard อะมันดีกว่าแบบเห็นได้ชัด ยิ่งถ้าเธอพิมพ์เยอะๆ ใช้เวลาวันหนึ่งหลายชั่วโมงบนแป้นพิมพ์อะการลงทุนใน Magic Keyboard สำหรับแก๊ปอะไม่ได้แย่ แล้วความเลิศอันสุดท้ายของการมี Magic Keyboard ก็คือคุณสามารถชาร์จไฟได้ทั้งซ้ายและขวานั่นเองนะคะ เวลาเราเอา iPad ออกไปใช้งานข้างนอกอะเธอ แน่นอนว่าด้านขวาก็คือมันจะเป็นพอร์ตของตัวเครื่องใช่ไหมคะ แล้วด้านซ้ายอะเราสามารถต่อที่ Magic Keyboard ตัวนี้ได้เลย อย่างของแก๊ปที่ใช้เป็นรุ่น Air ก็คือต่อได้2ข้างทั้งซ้ายและขวา แล้วมันดียังไงต่อได้ซ้ายขวา บางทีเธอออกไปใช้งานนอกสถานที่คาเฟ่หรืออะไรเงี้ย เธอพกตัวอะแดปเตอร์ไปด้วย แน่นอนว่าบางทีปลั๊กอยู่ฝั่งซ้าย บางทีปลั๊กอยู่ฝั่งขวา แล้วสาย USB-C to USB-C อะเธอ บางทีมันไม่ได้ยาวมาก แล้วปลั๊กบางที่อยู่ที่พื้น พอเธอเสียบโยงขึ้นมาบนโต๊ะปุ๊บเนี่ย บางทีอยู่ด้านซ้าย บางทีอยู่ด้านขวา การที่เธอเสียบได้ทั้งซ้ายและขวา มันสะดวกมากๆในการยก iPad ออกไปทำงานข้างนอก ซึ่งผิดกับถ้าเราไม่มีตัว Magic Keyboard เราจะเสียบฝั่งขวาได้อย่างเดียว บางทีปลั๊กอยู่ฝั่งซ้ายและมีระยะห่าง เธอก็ไม่สามารถเสียบได้หรือต้องเปลี่ยนทิศในการนั่งไปเลยอะไรเงี้ย ซึ่ง Magic Keyboard มันจะมีข้อจำกัดตรงนี้ก็คือเธอไม่สามารถพลิกเครื่องหมุนกลับหัวได้ ดังนั้นเสียบซ้ายเสียบขวาเขามีการแก้ปัญหามาให้เรียบร้อย มาพูดถึงเรื่องจุดด้อยหรือจุดอ่อนของ Magic Keyboard กันบ้างนะคะ จากประสบการณ์การใช้ส่วนตัวของแก๊ปเท่านั้นนะคะ ต้องบอกว่าเรื่องแรกเลยเป็นเรื่องของระยะในการเปิดที่จำกัดนั่นเองนะคะ ตัว Magic Keyboard เองหลายคนจะรู้เลยว่าระยะการเปิดมันล็อกอยู่แค่นี้เลย อันนี้เป็นข้อจำกัดที่แก๊ปเห็นเลย บางครั้งอะเก้าอี้ที่เรานั่งต่ำไปสูงไปอะไรเงี้ย เราก็อยากจะเอนจอในองศาต่างๆที่เราเห็นถนัด แต่ตัวโครงสร้างของ Magic Keyboard ยิ่งถ้าเป็นรุ่น Air กับรุ่น Pro อะเธอ มันมีการบังคับระยะมาเลยว่าสูงสุดได้แค่นี้ บางทีมันก็ชันไปนิดนึงนะคะ ซึ่งเขาก็มีการกำหนดขอบเขตตรงนี้มาค่อนข้างจำกัดมากๆ จุดด้อยที่2เลยนะคะ เป็นเรื่องของวัสดุนั่นเอง อย่างของแก๊ปอะใช้เป็นรุ่น Air วัสดุเขาจะเหมือนเป็นซิลิโคนหรือยางหน่อย เธอตัวเนี้ยมันไม่ได้แข็งแรงอย่างที่คิด อย่างอันเนี้ยฉันใช้มาหลายเดือนมากๆ ปัญหาที่ฉันเจอเลยก็คือ 1 การเลอะเปื้อนนะคะ 2 วัสดุตัวนี้เป็นรอยง่ายมาก บางทีวาง ตกกระแทกหรือเบียดถูกอะไรอย่างเงี้ย ตัวยางหรือซิลิโคนมันจะฉีกขาดเลยนะคะ รอยอะเห็นชัดมากๆประมาณนึงเลยเนาะ ก็เรียกว่าวัสดุตัวนี้ถ้าพูดถึงความคงทนถาวรอะอาจจะน้อยกว่ารุ่น Pro เนาะ มันจะทำจากวัสดุที่เป็นอลูมิเนียม ซึ่งมันจะมีความแข็งแรงกว่า ดูคงทนถาวรกว่านะคะ แต่ว่าไอ้พวกนั้นน่ะกระแทกก็บุบเหมือนกันเธอ อย่างตัวแอร์เนี้ยพอกระแทกเบียดยางมันก็ฉีกเลยนะคะ แล้วก็เป็นรอยง่ายมากๆ แล้วยิ่งฉันได้มาเป็นสีขาวอะเธอ มันก็เปื้อนง่ายแหละค่ะ เป็นธรรมชาติของสีขาว ข้อเสียถัดไปเลยก็คือมันหนักขึ้นจริงๆนะ เวลาเราแบบใส่กับ Magic Keyboard ปุ๊บอะเธอ เครื่องมันจะหนักขึ้นมาประมาณนึงเลย ก็กลายเป็นน้องแล็ปท็อปขนาดย่อมๆไปเลย ฉันจะแนะนำว่าถ้าซื้อมาใช้คู่กับ Magic Keyboard เนาะ แล้วเราไม่ได้แบบใช้งานอยู่บนโต๊ะทำงานเยอะๆอะ ต้องพกออกไปข้างนอก แนะนำให้ซื้อเป็น 11 นิ้ว เพราะ 11 นิ้วบวกน้ำหนัก Magic Keyboard เข้าไปอะ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่พอพกออกไปข้างนอกได้ แต่สำหรับฉันน่ะ ถ้าเกิดซื้อ 13 นิ้วมาแล้วใช้ตัว Magic Keyboard เขาด้วย เครื่องมันหนักมากเลยอะเธอ มันค่อนข้างพกยากในความเห็นส่วนตัวฉัน ดังนั้นอีกหนึ่งข้อเสียก็คือเวลาเอาเครื่องประกอบรวมกับ Magic Keyboard เข้าไปอะ น้ำหนักมันค่อนข้างเยอะ ข้อเสียต่อไปที่ฉันเจอก็คือมันไม่มีตัวสายรัดปากกามาให้ เวลาเราพก iPad ออกไปข้างนอกอะไรเงี้ย แล้วเราใส่อยู่ในกระเป๋าถือใบใหญ่อะเธอ การที่ไม่มีตัวรัดปากกามาให้อะ มันทำให้ตัวปากกามันมักจะหล่นออกจากตัวเครื่องเธอเวลามันถูกเบียด หรือบางทีไปใช้งานข้างนอกเราถืออยู่ที่มืออะ มีโอกาสมากๆที่จะเบียดแล้วปากกาหลุดออกไปเลย เพราะว่าความแน่นหนาของแม่เหล็กระหว่าง Pencil มันกับตัว iPad มันไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น ถ้าตัว Magic Keyboard ของเขามีตัวคุมปากกาหรือรัดปากกามาให้ด้วยก็จะดีมากๆ ข้อเสียอันถัดไปที่ฉันเจอก็คือเราไม่สามารถเปิดเครื่องมือเดียวได้นะคะ เราต้องเอามือหนึ่งง้างข้างล่างแล้วมือหนึ่งเปิดจากข้างบนขึ้นมา ไม่งั้นถ้าเราเปิดอันเดียวมันไม่สามารถทำได้ ยิ่งบางทีเราติดสายโทรศัพท์หรืออะไรเราต้องการเปิดเครื่องมือเดียวเนี่ยมันทำไม่ได้เลยนะ แต่ขนาดทำไม่ได้อะเธอ เครื่องก็ยังหนักขนาดนี้เลย อันนี้ก็ขอให้เป็นหนึ่งในข้อเสียแล้วกันเนาะ ถ้าอนาคตข้างหน้ามีการปรับแก้ดีไซน์ให้เปิดมือเดียวได้เหมือน Max ก็จะดีมาก และข้อเสียอันถัดไปที่ฉันเจอนะคะ สายวาดไม่ถูกใจสิ่งนี้ ต้องบอกว่าถ้าเราเปิดเครื่องเป็นโหมดปกติอะเธอ มันยากมากที่จะวาดหรือขีดเขียนโน้ต องศามันไม่เหมาะจริงๆ ยิ่งเวลากดน้ำหนักลงไปเหมือนมันจะหักเลยเธอ ดังนั้นวิธีใช้คือเราจะต้องหงายเครื่องคว่ำเลยนะคะ เพื่อใช้ในการเขียนถึงจะทำได้ ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นอิริยาบถที่ถนัดนักเนาะ แต่ก็ยังโชคดีที่สำหรับแก๊ปนะจากประสบการณ์ที่ใช้ตัว Air M3 ตัว Magic Keyboard ของเขาเวลาเรากลับหัว ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ฝืดพอที่จะเขียนได้ แต่ถามว่าถนัดไหม ไม่ถนัด ถ้าปรับองศาได้เยอะกว่านี้ และมีการออกแบบให้รองรับการเขียนก็จะดีขึ้น และอีกข้อเสียหนึ่งที่ทุกคนจะเห็นด้วยเหมือนกันก็คือเรื่องของราคานั่นเองนะคะ ต้องบอกว่า Magic Keyboard ของ Apple น่ะเธอ ฉันไม่รู้ทำไมแต่มูลค่ามันต้องเริ่มต้นที่ 9,000 กว่า ถึงหมื่นต้นๆเลยอะ ซึ่งสำหรับฉันอะ สำหรับคีย์บอร์ดเนาะ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างแรงพอสมควรเลยเนาะ แต่ถ้าคุณมองว่าข้อเสียที่แกพูดมาคุณรับได้ แล้วข้อดีอันนั้นตอบโจทย์ของคุณ ก็อาจจะน่าสนใจเนาะ แต่จะดีมากๆ ถ้าราคามันหายไปสักครึ่งหนึ่งในความเห็นส่วนตัวของแก๊ป มาพูดถึงการสรุปกันบ้างนะคะว่าแล้วส่วนตัวแก๊ปล่ะมองว่าใครเหมาะที่จะลงทุนซื้อ Magic Keyboard ก่อนอื่นเลยฉันต้องถามเธอก่อนว่าเธอต้องถามตัวเองว่า iPad เครื่องนี้เธอซื้อมาเล่นหน้าจออย่างเดียวหนักไปทางเขียนหรือหนักไปทางพิมพ์ ถ้าเธอซื้อมาเพื่อดูสื่อ อย่างเดียวทำงานทั่วไปไม่ได้พิมพ์อะไรเยอะ หรือเธอซื้อมาเพื่อหนักไปทางเขียนนะคะลงทุนซื้อ Apple Pencil อะไรอย่างเงี้ย เน้นวาดเป็นส่วนใหญ่นานๆจะพิมพ์ทีหรือพิมพ์ก็ไม่ได้เยอะฉันมองว่าอย่าไปลงทุนใน Magic Keyboard เลยคุณสามารถลงทุนที่น้อยกว่า10เท่าด้วยคีย์บอร์ด Third Party ข้างนอกนะคะอย่างอันนี้แก๊ปเคยใช้เป็นของ Logi เนาะตัวนี้ก็ราคาประมาณแบบพันนิดๆอะไรเงี้ยซึ่ง มันก็ใช้งานได้แล้วถ้าเราไม่ได้พิมพ์อะไรเยอะแยะตัวนี้ต้องบอกว่าใช้งาน smooth มากๆเดี๋ยวแก๊ปจะมีปักตะกร้าไว้ให้ด้วยนะคะก็ส่วนตัวใช้แล้วค่อนข้าง happy มองว่าแค่นี้เพียงพอถ้าคุณเป็นสายวาด สายทำคอนเทนต์ทั่วไปแค่นี้เพียงพอไม่จำเป็นต้องไปลงทุนที่ตัว Magic Keyboard แล้วแบบนี้ใครเหมาะกับ Magic Keyboard แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ซื้อ iPad มาเครื่องนึง แล้วหวังว่าจะใช้มันแทนแล็ปท็อป เป็น Influ หรือ Content Creator คุณตัดต่อบน iPad คุณพิมพ์เอกสารเยอะๆ คุณทำสไลด์ คุณมีการแก้งานเอกสารเยอะๆ ถ้าเป็นทีมฝั่งนี้นะ ฉันมองว่า Magic Keyboard ค่อนข้างน่าสนใจมากๆ บางคนอาจจะบอกว่า เออ จริงๆ Third Party อันละพันถูกกว่า 10 เท่าก็ใช้ได้เหมือนกันเธอ แต่ฉันจะบอกว่าถ้าวันหนึ่งเธอ เป็นเวลาเป็นชั่วโมงไปกับการพิมพ์บน iPad การซื้อ Magic Keyboard อะมันอาจจะดูแพงเนาะแบบอันละหมื่น แต่ถ้าเธอ spend เวลาบนมันในทุกวันหลากหลายๆชั่วโมงต่อวันน่ะ ฉันบอกเลยว่า มันสะดวกมากๆ อาจจะยอมลงทุนหน่อยมันค่อนข้างคุ้มค่าเนาะ เพราะจากประสบการณ์ส่วนตัวของแก๊ปอะสมัยก่อนเราก็รู้สึกว่าเออมันแพงอะ10เท่า แต่หลังๆพอได้มาเปิดใจลองแล้วเธอมันติดการพิมพ์งานเอกสารอะเธออย่าลืมนะมันไม่ได้มีแค่เรื่องของการพิมพ์ เราต้องใช้พวกเมาส์ด้วย trackpad ของเขาที่มาคู่กับ Magic Keyboard มันดีมากเวลากดเลื่อนแก้ตัวอักษร การเปิดเลื่อนหน้ากระดาษ ยุบเข้าขยายออกปัดหน้าออกเข้าเมนูหลักการที่เราใช้ผ่าน Magic Keyboard เธอมันลื่นไหลมากแล้วมันทำให้การทำงานของเรามันคล่องตัวขึ้นมากจริงๆแก๊ปมองว่าเรื่อง10,000ตรงนี้มันเป็นเรื่องของการอำนวยความสะดวกในการทำงานเอกสารที่ดูโปรมากขึ้นดังนั้นแก๊ปให้ความเห็นแบบนี้ค่ะใช้งานทั่วๆไปเน้นวาดเน้นเขียนใช้หน้าจอปกติไม่ต้องลงทุนค่ะ 10,000 บาทเป็นการลงทุนที่อาจจะสูงเกินไปสำหรับการใช้งานแบบนี้แต่ถ้าคุณซื้อ iPad เครื่องนี้มา แล้วต้องการใช้งานเอกสารเยอะๆใช้งานครอบจักรวาลต้องการรีดประสิทธิภาพของเครื่องออกมาให้สูงสุด ตัดต่อวิดีโอท่องเว็บแก้เอกสารนะคะหรือใช้งานให้มันหลากหลายมากขึ้นเนี่ยแกมองว่าการที่ลงทุน iPad มาแล้วเครื่องนึงยอมจ่ายเพิ่มอีกสัก10,000ประกบเข้าไปกับ Magic Keyboard คุณจะรีดประสิทธิภาพในการทำงานของเขา ได้สูงสุดเลย ซึ่งใครที่ใช้ทำงานประมาณนี้แกมองว่า Magic Keyboard ลงทุนได้ค่ะ คุ้มค่าแน่นอนจากประสบการณ์การใช้ส่วนตัวของแก๊ป แล้วถ้าใครลังเลในเรื่องของราคา แก๊ปมีตัวช่วยที่ทำให้คุณซื้อถูกลงได้ค่ะ ตอนนี้ช่องของแก๊ปมีปักตะกร้าไว้ทั้งตัว Third Party ที่เป็นคีย์บอร์ด และ Magic Keyboard ของ iPad ทุกรุ่นเลยนะคะ ในตะกร้าของแก๊ป การซื้อผ่านตะกร้าของแก๊ป 1 เลยคุณจะได้ของแท้นะคะ 2 เลยตะกร้าของแก๊ปมักร่วมกับโปรโมชั่นเยอะมาก คุณสามารถใช้คูปองในการลดได้ในช่วงโปรและแคมเปญต่างๆ จากตะกร้าที่แก๊ปปักไว้ 2 เขาจะมีโปรลดเพิ่มของพวกบัตรเครดิตอีก มักมีคูปองจัดคู่กับ Union Pay JCB หรือ Visa ซึ่งตรงนั้นจะทำให้คุณสามารถเป็นเจ้าของ Magic Keyboard ในราคาที่คุ้มค่ายิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะจะตัดสินใจซื้อเป็น Magic Keyboard หรือคีย์บอร์ด Third Party ข้างนอก ก็อย่าลืมมาแชร์ให้แกฟังที่ใต้คอมเมนต์นะคะ แล้วสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ช่องของเรามีหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ แก๊ปมีทิ้งรายละเอียดไว้ให้ จะสแกนทางด้านซ้าย หรือรายละเอียดทางด้านขวาไปกดติดตามกันได้เลยนะคะสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ